สวัสดีครับพี่น้องที่เขามาทำสระดู สระก็น้ำแห้ง เขาจะบ่ทำเถอะ เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านยังบ่อนุมัติเถอะ ท่อท่อมันรั่ว น้ำก็แห้งลงไปถึงตรงนั้นเลยเห็นไหม เขา คงยังไม่อยากให้ปล่อยเช่ารายวันมั้ง เขาถึงไม่ทำเขาลูกน้องลูกน้องเขาขโมยปล่อย ก็ปล่อยรายวัน หรือเปล่าเขาถึงไม่อยากทำก็มากวาดใบไม้แถวนี้แล้วนี่เนาะตกแต่งสวนนิดๆหน่อยๆนี่ออก ใบไม้ต้นนี้แหละเนี่ย ไม่มีเงินถ้ามีเงินเยอะๆจะจ้าง จ้างเขามาเอาออกไปทิ้งนี่ เพราะมันต้องจ้างออกไง ไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่าไปทิ้งไหน ตัดไปแล้วไปทิ้งไปทิ้ง นี่ ไม่เหมือนเดิมแล้วบ้านหลังนี้ เปลี่ยนเปลี่ยนเจ้านายใหม่ เปลี่ยน เปลี่ยนเจ้านายเปลี่ยนคนใหม่ เลย เราก็ไม่ได้อยู่ดูแลตรงนี้ ไม่ได้นอนเฝ้าเมื่อเมื่อก่อน ก่อนเฝ้ามันก็ทำทุกวัน เดี๋ยวนี้ไม่ทำทุกวัน วันเว้นวันเหมือนกันเลย ก็ทำวันเว้นวันนั่นแหละไม่ได้ทำทุกวัน วันไหนเข้ามา ก็ทำ วัน ไหนเข้ามาทำสระเราก็ทำ สระก็ดูดไม่ได้ว่าน้ำมันจะหมดแล้วนะ น้ำ น้ำมันลดลงก็ จะเลยท่อดูดแล้ว ก็ดูดไม่ได้ ถ้ามันยังไม่เลยท่อดูดโอเคมันเหลือเยอะๆมันก็ พอดูดได้อยู่ จะปล่อยน้ำลงครับ ไม่เขาไม่อนุมัติ เขาไม่สั่ง ต้อง ให้เจ้าของบ้านเขาสั่งมาค่อยทำ ไม่สั่งไปทำเดี๋ยวหาว่า เกินหน้าที่นะ